บัดนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ 38 ที่ข้าพเจ้านาย sermsuk kaewken ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและบทต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องโดยเทอญ หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปณินิพุตโตกูนิหิทรามาโนธานิปารมหิตทิสติ ยาวาชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา สามบทสวดสุนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอาตาคันจตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราสัสสาสุนันตุสักขโมคาทัง สักขีกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันทริเควิมาเน ทีเปรติจะคาเมตโรวรคหะเนเคหาวทุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชรทวิสเมยขาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมณิวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติระตนะปนมคาถา พุทธังนเมรัตนาภูตาสรีระจิตตังธัมมังนเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารัง สังฆังนเมรัตนาภูตาสุสิตาสิทธิ เอตังนเมติรัตนังรัตนายาสวหังสมโมสมุจริตเวทิเสสภูตัง อัญโยยันยุตคุณโยคาวาสัพวัตตังอัสสุมิตยมหิปิตเทวตถาทิรันเต เอกังวินาตติระเสสมาสัมภเวนะโรเกกทาจิจเจเรนจปทาตุภูตังคัมภีรายาวิสยังตติทุสสทัง วินยูหิปฏิกชเนหิวิชัญญารูปังโรกัมหิเกหิจิกตาจุปราปานียังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเอวะชนะตายะสุวิธิสัมปิ สมุปัสสตังนมัสสิสุทธาปสาทนังปุญญติกามนะสมุตตมะปุตตะภูตังทุกขาปมุจจมุขสารนังคตานังปูชาระเหสุสรมังอภิปูชเนยยังนิพพานาชัจจิยายุปัสสตยทังสัมมากิเรสมัสโสสารจิตติยาจา สาธุหิอตุกสเลหุปาชนียัง ปานิหิจาปิสรนังคมานียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ตัทินทิวังคเนสุตมัสสะมานาปูเชมาจาปิสตังสุภัสสจิตาตถารุปาจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะสทาติสุวัติโหตุ เยเจทาสมวิเนมิปมานะภูโตโรกุสราภิสโมนิตโยสุโพชังตัสโสปนิสยาจะอายาปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุภาตการโร แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะพราปกโตสามังพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสาปาสาวิรโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสสานกจาวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตราจาวินาศเมนตุธัมโมชโยวิสัจตาสัพทุทัสเสสีโรกัสสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมสรังสทารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปราทังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตราจาวินาศเมนตุธัมเม สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโคโรกัสสะปะภูกเรตเชตาสันโตสยังสนิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรเต สังฆังวรันตังสิทัสสานามามิพุทธานุพุทธังสมาธิติติงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตราจาวินาศเมนตุ เก้าบทสวดนโมการอัฏฐคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโนมหากะสังขัสสะปิวิสุทธสีริทิติโนนะโมโอมาตยารัทัสสะรัตนายสสะสาธุกังนะโมโอมาตกาตีตัสสะตัสสะวัตุตยสสปีนะโมการปภาเวนะวิหิคตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตชนะวิธิมิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุเวรติกปิสุมิงมหาวเนมหทาภิกขุสังเคนาสาธิงปจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาอัตโคจตุนังสุทธาสาธิกานังเทวานังเอตถโหสีอายังโคภควาสักเกสุเวรติกปิวสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาญาโนนามยัมปีเยนะภควาเตนุขสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจคาถาปัสสยมาติ อัตโคตาเทวตาเสยยาธาปีนามาภรวาปุริโสสัมมจิตังวาพาหังปชาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตริตาภควโตบุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควตังอิเพวะเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี มหาสมโนปวนาสมิงเทวกยาสมคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสัมปยังทักขิตาเยวะอภเรสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตถาภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอุนุโตอุสุมกังสุสาระทิวาเนตาหิกเหตวาอินทิยานีราคติปติตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทาคีรังโอหะตมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิปุรังสตังคตาเสนะเตคมิสันติอภายาภูมิงมหายามานุสร้างเทหังเทวกยังปเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยภเยนะภิกขเวทวะสาสุโลกธาตุสุเทวตาสันติปริตาหนติ ตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภคตนังเอตระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยาธาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภเวสสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภคตนังเอตระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภเวสสันติเสยยาธาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสามีภิกขเวเทวะกังนามามิกิตยิสามีภิกขเวเทวะกังนามามิเทสิสามีภิกขเวเทวะกังนามามิตาสุราธาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีติเอวังพเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุมภควาเอตทะโวชา สีโลกามนุษกัสสามิยถาภุมาจยสิตาเยสิตาขีริคาพระรังหิตตาสมาหิตาอุทุสีหาวาสันลีนารมหังสาภิสัมปุโนโอทาธรรมสาสุทาวิรสัมมานาวิราปิโยปัสเตยตวาวาเนกปีรวัตเวตโตมัจจิสทธาสวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเตจะตามะครงสุตวาพุทธาสัสนังเตสัมปะตโหยานังอมนุสสนัสนังอเปเกสตามาทักคุงสหัสสังอสัสตริงสตังเอเคสหัสสานังอมนุสสวัตคุงอเปเกนันธมาตคุงทิสาตภาพุทธาอาหุงตัญจาสะพังอภิญญายาบาวาคิตวานาจักขุมาตโตอมัจจิสทธาสวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเยโวหังกิติสามิคิดาหิอโนปโสสัตตสหัสสาวายคาภูมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวุโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง สัสหัสสะเหมาปตายคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง ซาตาขีราติสหัสสายคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง อิเจเตโสตสหัสสายคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง กุมพิโลราชาขิโกเวปุราสานิเวสนังปิโยนังสตสาสังยาคานังปุราสติกุมพิโลราชาหิโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตตระโสปัสสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาพหาโว อินทามา นามหาภาราอิทิมโตชุติมโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาพหาโวอินทามานามหาภารา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาพหาโวอินทามานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจาทิสังราชากูเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาพหาโวอินทามานามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวานาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตาระโททักขิเนนาวิรุณโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโลอุตรังทิสัง จัตตารโรเตจะมหาราชาสามตาจโรทิสา ทัทันลัมมานาอัตถังสุวานิกาปิตวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเคนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจากินโนมันทูนิมันตุจาปานาโทโอปะมันโยจาเทวาสุโตจามาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวาติมรุสวัชสาเอเตจัจเจจาราชาโนคัตถปัสหราชูปิโมทามานาอภิกมุงพีคุนังสัพพิติงวนังอาทาคูนปัสสานาคาเวสราชจกากาปัสตาอาคูอายปายาคาสหยาติพียามุนาทตารัตถาจาอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคาราเสสหสาหรติทิปาติชาปากีวิจักคูเวหายาสาเตวราชปัตตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภายตถานาคาราสัมมาสิสุปันนโตเคมากาสีพุทโธ สันหาหิวาจาหิปยันตานาคาสุปนาสรมังกาสุพุทธัง ชีตาวรหะเทนาสำรังอสุตาสิตาภัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยาสัสสิโนการากัญชามาหาพิสมาอสุราธนเวขสาเวปาจิตติสุจิติจามหาราโทนมูจิสหสัจจราปริปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสนิตวาปริงเสนังราหูพุทธภาคมุงสมโภธานีภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฏิวิจาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสเททัสทากายาสัพเพรัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคู่นังสมิติงวนังเวนทูจาเทวาสหริจะอาชมาจตุเวยามาจันทสุปริสาเทวาจันทบคูปราคิตาสุริยสุปริสาเทวาสุริยมาคูปราคิตานักขัตตานิปราคิตวาอาคูมนวาหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปะคาปุนิทโตทาเสเททัสทากายาสัพเพรัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชนวาเนวาดิวาอริธกาจโรราชจะอุมาบุปกาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจิตาจะอาเรชกาสุริยารุจะอาคูอาคูวัสเนสิโนทาเสเตทัสทากายาสัพเพนัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตมาขิทาปสุจิกาอาคูอาคูมโนปสุจิกาอาทาคูหรโยเทวาเยตโรสวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสติทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง สุกาคุดุมหาอรุณาอาคูเวคสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขานาสถามาตาหารคชามิสกาจยสิโนทายังอาคาปจุนโนโยติสาอภิวาสติทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง เคมิสาดุสิตายามากัตกาจยสิโนสัมปิตการามาเฉทาโชตินามาจะอาสวานิมรดิโนอาคูทาคูปรินิมิตาทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง สัทเทเทเทวะนิกายาสเพนะตวันนิโนนาวันวะเยนะอาคันจุงเยเยสสิตาสหะปวุตาชาติมัคคีรังโอคตินามัสวังทักเคโมคตรังนาคังจันทังอสิตาสิตังสุพระมาปรมาโตจาปุตาอิติมโตสหะสั้นนังกุมารโรติโสจาสุปคาสมิติงวนังสัพพมาโรกานังปะหาพามิทติอุปาวโนโชติมันโตวิสมากาโมยาสัสสิโสตเสถาอิสราอาคูปัญเจกตวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินติเทเวสพรามเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกนัสสามัติยังเอถาคณถาภัตถาราเคนะภัตุมัตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุจิโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานิมาตารมาหัจจสรกตวานาเพระวัง ยะธาปวุสโกเมโคธนายันโตสวุสโกตถาโสปริวาวติสังกุโตอยังวัสเสตัญจาสาพังอภิญญายะวาวากิตวานาจักกุมาตโตมันจยิสทาสวเกสสเนรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนาภิกโวเตจะอัตมะกรงสตวาพุทธาสสนังวีตาราเคหิปักกามงเนสังโลปิอินจยุงสัพเพวิสังขามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจาภารานังปฏิตานันจาเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคณมุตตมังปัตตุรูปเตสวาโสจาปุเพกตวันยุตาอัตตสัมปนานิทิจาเอตมังคณมุตตมังพาหุสัจจาสีปัญจวินโยจสุเยโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคณมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุทธารัสสสังฆโหอนากุราจกรรมมันตาเอตมังคณมุตตมังทานันจะธรรมจริยจะยากตานันจะสังฆโหอานาวาชานิกัมมนิเอตมังคณมุตตมังอรติวีรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอัปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคณมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุกีกจันตุตากาเรนะธรรมสวนังเอตมังคณมุตตมัง ขันติจะเสวจัสตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเรนะธรรมาสากชาเอตมังคณมุตตมังตาโปจะพัมมาจารยัญจะอริยสัจจนทัสสนังนิพพานะชัจกิริยจะเอตมังคณมุตตมังพุทธัสสาโรกธรรมเมหิจิตตังยัสสนากปติอโศกังวีรชังเคมังเอตมังคณมุตตมังเอตาติสีสานิกตวาสัพพทัปชาริตาสภาธาสุทิงขาชันติตันเตสังมังคณมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิทางอิทาวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปานีตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุกายังวิราคังอามาตังปานีตังยสัจขมานาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะธรรมติกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุยาภูทัสเสโทปรวินาจีสุจิงสมาธิตันตเรมาตมาหุ สมาธินาเตนะสมโมนวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุเยปุขดาอาทาสรังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนนะสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทิเนมามหาภรานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุเยสุปยุตตาปนาสาธามเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหาราธามุทานิพุติงพุชฌมานา อิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุขีนาปุรารังนวังนติสัมภวังวิรัตตยาติเกภวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปาติโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังจิตาอัปชาอัตตาทันทัสสะ โปสัสสานิจังสัญญตตาริโนเนวะเทโวรคันทโพรามาโรสาพรมุนาชีตังอาปาชิตังกัยยตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกปุตยสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรายามาอิติกิริยายามาปิตากสัพปทาเนนะมาตกะเหตุมานายะขะเหนะมาอากาปริวัตตเกนะมานิทิตกานักขันติยามาภัพรูปตายามาสัมมโนโนคโรยถาตุเมเหอัตนาวชายยถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิยุคาราหิตาอิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาอรินาราทุขายาสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปชาเฮยถายถาตุมเหอนาวชายยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวัชชาอิเมธัมมาวิยุปัสสตา อิเมธัมมาสัมมตาสัมมาทินาหิตายาสุขายาสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยถาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวมัปปะมายุงชรูปริจสานาสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขะมาโนปุญญานิกริยาถาสุขาวหานิอุปานิยติชีวมัปปะมายังชรูปนิตสานัสันติตานาเอตังวะยังภักนาเปขะมาโนโลกามิสังปเชหาสันติเวโคโยธากายนะสังวโยวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาหวหาติเอจาริสังโสธัมเมสุจินเนนทุกขติงอจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยาธาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพิตติทุกเขเอสามโกวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยาธาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพิตติทุกเขเอสามโกวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐานิพิตติทุกเขเอสามโกวิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปนกชาดก อปนกตชเมเก ทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญะเมธาวีตัง คันเหยะอปนกังพะหูเวสรนังยันติปปะปานิวนานิจะ อารามารุขาจิตยานิมนุสสาพยาตจิตา เนตังโคสรนังเคมัง เนตังครามุตตมัง เนตังสมาคัมมะสภาทุขาปมุจจติ โยจาพุตัญจาธัมมัญจาสังคัญจาสรนังคโต จัตตริอายสตานิสัมมาปัจจยาปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอธิกมัง อริยัญจะสังขิกังทุกขุปัสสมาเขมินัง เอตังโคสรนังเคมัง เอตังสรมุตตมัง เอตังสรมาคัมมะสภาทุขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดพระเทกรัตคาถา อาทิตังนานวาคเมยานาปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตัมปะหีนันตังอปาตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึง ปัจจุปัญญัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตาวิทารานุโมหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวากิตะมาตาปังโกชรามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังฆรันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหราตมตันติทัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณัมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพปิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสโกหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามีกันได้รังวาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามี เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวขิตาพัง เราทั้งหลายควรมีอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตตาจนิทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปีปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปติยาทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพีรตาโหตุขาชตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเทเชนารักขังพันธามิสัพพสุ ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา ท่านธรรมยังปฏิทานาคาถาโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมะทานินภวตุปูชิตาโสทิงกโรเตถาวิหารมันทะเรเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวตุเตชาราภุชาเยปีอสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปตาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปีทุขสากรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมังธรรมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาจะหิตายาจาอัมเหรักขตุสัทธโมสัพเพปีธรรมาจาริโนวุติงสัพพะเจมะ ธัมเมอริยปเวติเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดปฏิทานาคาถา ท่านธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภนามาเส ปุญญสีธานิกาตัสสะยาดัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปนามกาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปริทาวาอัญเยมัจจตเวริโนสัตตาทิฏฐันติโรกัสมิงเตภุมาจโยนิกาปัญเจกจุโตธาราสังสารันตาภาวาภเวยาตังเยตวติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเสสังเนเวทิยง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตตาสทาโหตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมปทัญจปโปตุเตสาสาชิตมังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดอยู่ในภพสามกำเนิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร ขออยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคต และวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ตลอดจนบุคคลในครอบครัวของข้าพเจ้า และทีมแอดมินที่ดูแลการสวดมนต์ ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง <coughs> พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน